ผู้ชมครับ หลังจากคือวันเมื่อวานผม ลงคลิปมันคือรูปอะไร EP 3นะครับ แล้วผมเพิ่งมาดูนะ เอ้ยจริงๆ คนกดไลค์เยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันบั๊กนั่นแหละ คือผมก็มาตกใจว่าทำไมคอมเมนต์ 56 แต่ผมเห็นนิดเดียวผมก็เลยกดเข้าไปแล้วก็กดใหม่ล่าสุด เนี่ยท่านผู้ชมเห็นนิดเดียวใช่ไหม แต่พอกดดูนะครับท่านผู้ชม ดู สแปมมาอย่างนี้เลย <laughs> ขยันด่า เออขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะฮะดูดิ ขยันด่าจังครับ นะ เดี๋ยวแป๊บนะ รายงานก่อน เอิม เอิม เอิมเอาเลือกอันไหนดีอะ เอิม เอิมกันเริ่มตอนเด็กดีกว่า เพราะว่าผมยัง ไม่ ยังเด็กอยู่ <laughs> นั่นแหละ ดูไร้สาระช่องกระจอก งี้ไม่ดังหรอกไอ้ควาย โอ้โห กล้าด่าผม เดี๋ยว คอมเมนต์ตั้งเยอะอ่ะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมก็จะไล่นำออกไปทีละอันทีละอันนะครับ ดู เดี๋ยวไปดูช่องก่อนนะครับ อ่ะ พิมพ์หาเอาได้ นี่ ช่องนี้ครับ ไม่มีวิดีโอด้วย อุ้ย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 เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจัด playlist คลิปอะไรมาเนี่ย คลิป โอ้โห ผมต้องเซ็นเซอร์เลยเมื่อกี้ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครรายงานทันก็มารายงานนะครับ ก่อนที่ผมจะลบคอมเมนต์ โอเค